ที่นี่ ประจวบบีช เขามีกาแฟเลี้ยงนะ สำหรับลูกค้า อืม ฟรีด้วย แต่ว่า พวกเราไม่สนใจนะครับ ไม่สนใจหมายความว่า เราก็ไปกินกาแฟสดฝั่งนู้น เสียตังค์ไป แก้วละ ห้าสิบบาท ก็แก้วละห้าสิบบาท โอ้ ที่นั่งดี ที่นั่งดีมาก สถานที่ดี ห้องน้ำห้องท่าทุกอย่างดี ว้าว
ยังดูฝนไล่ไปแล้ว
อืม เออ ใช่ เดี๋ยวมาแรงแน่เลย
ไอ้บันเดินไปนั่นเห็นเปล่าวะ
จะกลับไม่ทัน นี่ลงแล้วเนี่ยลง พูดกลับไม่ทันแล้วไปไกลแล้ว เพื่อนเรา สละเสื้อแล้ว
โทรบอกมันเฮ้ยฝนลงแล้วนะ
<laughs> บอกเขาไม่ทัน ให้มันไอเข้าไปหลบอยู่แถวแถวร้านเบียร์แถวนั้นน่ะ
มันเดินไปดูร้านนั้นลุงกับป้าอะไรสักอย่าง
เออ ที่เมื่อกี้เขาบอกใช่ไหม
นั่งรอแถวเนี้ย
อืม
อากาศดี
ได้ อืม
เนี่ยกูชอบเฟอร์นิเจอร์ประเภทสไตล์แบบเนี้ย
อืม ใช่ มันทนนะ ทนดี ไม้มันเป็นอะไรที่รักษาง่าย ปูนพวกอะไรมันบิ่น มันออกมาเสื่อมสภาพแล้วหมดท่า แล้วมันก็ไม่คลาสสิก มีพวกรากไม้พวกอะไรพวกนี้ ดูดี ดูดีมีระดับ
ที่บ้านเรามันเล็กมันก็เลย ไม่สะดวกต่อการจะซื้ออะไรต้องดูดี
อืม เขามีห้อง ห้องแอร์ด้วยนะ ห้องปรับอากาศนะ
ๆอืม
สำหรับ
คือมันเป็นโรงแรมที่ไม่ใหญ่เขาต้องปรับปรุงเรื่อย
อืม
พื้นที่มันก็แค่นี้ ต้องปรับปรุง
หนีฝนไปไปดูร้านลุงดำป้าอะไรนั่นเหรอ
เออ เป็นเต็นท์ว่ะ
อ๋อ
คนเยอะ
แสดงว่า บริการดีขายถูก
ใช่ ไม่คือหลักใหญ่ต้องฝีมือ
ดูมันสดอะ
ฝีมือดี คือเมืองไทยเราเนี่ยมึงขอให้มึงฝีมือดีอร่อย
อืม
แค่นั้นเป็นหัวใจสำคัญ
โอ้ย เหนื่อยชิบหาย
วิ่งมาเหรอ
เออหนีฝนไง
โอ้ยแสดงว่าไม่ได้ออกกำลังแล้วสิไม่ได้เดินตีกอล์ฟนานแล้วสิ
สองอาทิตย์แล้วเนี่ย
อืม
เพราะอาทิตย์ที่แล้วฝนมันตกหนักมากเลย
ใช่ ตกทั้งอาทิตย์ อืมฟากมาตายนี่ก็ดีเว้ย
นี่ก็
มานั่งนี่คือได้ไอเดีย
เซล่า
อ่า เวลา
เออไอ้ไม้เนี่ยไม้ อะไรนะเขาเรียกอะไรล่านะ เตล่า
เชอร่าเชอ
เชอร่าเชอร่า เนี่ย
คือมันไม้เทียมอะแต่จริงๆไอ้เชอร่ามันออกมาก่อน มันก็เหมือนแฟบไงผงซักฟอกอะไรออกมาเราก็จะติดคำว่าแฟบไอ้นี่ก็เหมือน
มันซีเมนต์ผสมไม้อะ
ไม้เชอร่า อ่ามันใช้ซีเมนต์ผสม
ผสมกระดาษ
ผสมกระดาษสมไม้สมอะไรเมื่อ
ผสมเยื่อกระดาษ
หลายๆอย่างใช่ไหม
เหมือนไม้อัด
แล้วมันก็เข้าโม
อืมใช่
พิมพ์ออกมา
แล้วเดี๋ยวนี้มันก็จะมีสารพัดไซส์เพื่อ
เออ
เพื่อให้ match กับการใช้งาน
เนี่ยไป เท ก็ปลูกบ้านก็เทพื้นปุ๊บแล้วก็เอาพวกนี้ตีรอบบ้านเลย
คือไอ้นี่ก็
แล้วก็ทำ
ติดมุ้งลวดเข้าไป
ไม่เดี๋ยวนี้มัน
หลังคาก็โครงเหล็ก
เดี๋ยวนี้มันก็
เออ
เร็ว
จะทำ ไม้ฝาแบบบ้าน เราโบราณนะที่ตี ไม้ยางลงเป็นแผ่นไล่มาแล้วก็ข้างใน
อืม เออเออ
ข้างในก็ใช้แผ่นยิปซัมปูจบ ถ้าต้องการกันความร้อนก็ ใส่โฟมข้างในเข้าไป
อืม โรงแรมเมื่อคืนนี้มี Wi-Fi เฉพาะข้างนอก ตรง ห้องรับแขกข้างนอกเคาน์เตอร์พอเดินลึกเข้าไปหน่อย
เคาน์เตอร์
Wi-Fi หลุด
อืม
ไกลมันยาวมันลึก
อืม
แต่ที่นี่น่ากลัวอันเดียวหรือสองสองเครื่องอาจจะครอบคลุมหมดทุกชั้นก็ได้ เพราะว่ามันกระจายแบบ กระจายขึ้นกระจายลง แต่ไม่กระจายกว้าง
ที่นี่เขามีอาหารขายมั้ยไม่มีนะ
ต้องถามดู
ถามดูดิเผื่อ ฝนตกจะได้กินแม่งทีเดียวเลย
เออลองถามน้องมันดูดิว่ามีอาหารน่าจะมีอยู่
นี่ไง ห้องครัวไหมอ่ะ
แล้วที่นี่มีอาหารขายป่ะ เฉพาะอาหารเช้า เย็นๆอะไรไม่มีอ่ะนะ
สี่โมงห้าโมง เพื่อนกูอยู่ที่เนี่ยคนหนึ่งอายุเท่าเราเลย มัน ขี่ chopper ของตัวนี้รถที่มันขี่หกร้อยห้าสิบซีซี เป็นเจ้าของร้านปูนประกวดช่างงานคิม ไปหากูทุกสองเดือน ไปที่บ้าน ไม่รู้จะไปไหน มาหาเฮียตีดีกว่า เออ นี่สงสัยงานเยอะ กี้ไลน์ไปบอกว่าให้มาที่นี่ จะให้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งที่ปรานบุรีหน่อย ชอบตายห่าเลย
ของคนกลุ่มหนึ่ง
อืม
นะทำนองนั้น
มันมันมีความสุขไงกับการ ที่ได้ออกทริป
เหมือนกับไอ้คนที่ชอบเที่ยวป่าชอบแคมปิ้งนะ
อืม ถ้าคนไม่ชอบ
การได้การได้ไปนอนในป่านี่แม่งเหมือนกับอะไรได้กลับ
อืม
ได้มีความสุขได้กลับไปสู่บรรยากาศที่มันคลั่งไคล้ไหลหลง
มันถูกปลดปล่อย เหมือน
แต่ตอนน้าเชิดยังมีชีวิตอยู่เนี่ยกูก็ไปกับแก๊งเขาเนี่ยพวกธรรมศาสตร์
คือ อืม
ตลอนตลอนไป
คือมันอย่างนี้
ไอ้ ถามมันก็สนิทสนมกับกูแล้วสามีมันเนี่ย เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างแล้วมันก็รับงานธนาคารทหารไทย
อืม
เมียกูก็เป็นคนกรรมการเปิดซองประมูลนะก็สนิทกับมันมันชื่อสุระ
อืม
นะ แล้วมันก็เล่าให้กูฟัง ว่าเนี่ยเขามีงานงานหนึ่งคือมันมีทางมันมี สำนักงานธนาคารทหารไทยที่ต่างจังหวัดแถวตากเนี่ย
อืม
มันปิดมานานแล้วนะ แล้วก็ อาคารเนี่ยธนาคารก็จะเปิดประมูลขายไม่เอาแล้ว
อืม
ทีนี้เจ้าหน้าที่ธนาคารก็ไปตรวจปรากฏว่าแม่งกลายเป็น
เฮ้ยกุญแจห้องหน่อยสิ
กลายเป็นรังนกกระจอก
จะขึ้นไปทำธุระครั้งใหญ่หน่อย
อืม รังนกกระจอกเอ้ยรังนกพิราบ
เอ้ยเดี๋ยวให้ค่าน้ำเขาทีนะ
อืม
สามสิบบาท
ปรากฏว่า นกพิราบเนี่ยเต็มหมดเลยเป็นตึกแถวสอง สองห้อง สูงสามชั้นมีทุกชั้นแน่นหมด แกก็ไม่ได้ไปดูไอ้แบงค์แม่งก็แสบไอ้เจ้าหน้าที่แบงค์แม่งก็ไม่บอกว่ามีนกพิราบ แน่นไปหมดมหาศาลมันก็บอกเพียงเนี่ยไปทำความสะอาดเพื่อแบงค์จะได้ประมูลขาย
อืม
แกก็ยื่นราคาไปแกก็ได้ดิ ยื่นไปถูกๆแกบอกโอ้ย ส่งลูกน้องไป มันโทรมา ผมต้องขับรถไปดูด้วยตาตนเอง บอกพี่รู้ป่ะ อ่า มันกำลังออกลูกเล็กๆเนี่ยนะ เหยียบร้อยตัว ส่วนไอ้นกใหญ่พ่อแม่มันนี่แน่นขนาดไปหมดสามชั้นโอ้โห โอ้แม่ง แกบอกว่าไงทั้ง ไล่ตีมันออกไปทั้ง อ่า
อย่าเบื่อ
อะไรต่ออะไรสารพัดอะนะโอ้โหแกบอกเป็นเรื่องใหญ่อะ
ลูกมันเยอะจริงๆเลย
ว่าเดี๋ยวนี้มันจะมีบริษัทหนึ่งไปเสนอตามวัด
ออกลูกออกหลานเยอะ
ก็คือไปติดเครื่องซึ่งมีเสียงแล้วก็มีคลื่น
อืม
เสียงนี่มนุษย์จะไม่ได้ยินแต่ว่าเหมือนกับไปรบกวนมันไม่ให้มันอยู่อะ
อืม
ชื่อบริษัทอะไรกูจำไม่ได้
มันก็ย้ายไปอยู่วัดใกล้ๆย้ายกันไปไล่กันไปเรื่อยๆอย่างที่มึงเสนอมาเมื่อกี้เนี้ยทำเป็นนกกระป๋องนกนกอะไรต่างๆแปรรูปอะนะก็
ก็คือของเดิมเนี่ยมันจะมีอยู่แล้วคือเมนูไอ้นกพิราบตุ๋นของคนจีนแต่ทีนี้ไอ้เมืองไทยเราเนี่ย
ก็ work work อืม
มันคนมันไม่กินเพราะเหตุว่ามันอุดมสมบูรณ์
ของอุดมสมบูรณ์
มึงมึงไม่ต้องดูอะไรนะไอ้ตัวเหี้ยหรือตัวเงินตัวทองเนี่ยนะ
โอ้โหแถว
อ่าคน
แม่กลอง
คนในประเทศไทยเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยมีคนภาคเดียวที่กินคือคนอีสาน
อืม
ซึ่งมันลงมาอยู่ มันลงมาอยู่ที่ กรุงเทพหรือภาคกลางแล้วมันก็จับกิน
อืม
นะพศนี้ถามว่าคนอีสานกินไหมไม่กินแล้วเพราะเพราะโลกยุคปัจจุบันไม่ว่าคนภาคไหนของเมืองไทยการรับรู้ แล้วก็การดำเนินชีวิตในสังคมมันไม่ได้ต่างกันมากแล้ว
อืม
ทั่วทุกหัวระแหงแม่งก็มีร้านเซเว่น
อืม
หลานแฟนกูเนี่ยเป็นอาจารย์อยู่เป็นด็อกเตอร์อยู่ที่มหิดลศาลายา
อืม
มันไม่มีครอบครัวปีนี้อายุมันก็สี่ห้าสิบแล้วล่ะ
อืม
ไอ้ชายด็อกเตอร์ชายเสร็จแล้ว มันก็เป็นคนคลั่งไคล้เรื่องต้นไม้นะ ต้นไม้เออมันก็ไปซื้อที่ที่ อ่าอำเภอ น้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์เพชรนั้น
อืม
เสร็จแล้วมันก็ไปปลูกบ้านไม้หลังเบ้อเร่อเลยนะ แล้วมันก็จ้าง ครอบครัวหนึ่งดูแลให้มัน
อืม
แล้วเสร็จแล้วเมื่อ เมื่อปีกายเนี่ยเออพอใกล้ๆหน้าหนาวอ่ะปีกายนี่เดือนตุลาเออนี่จะครบปีแล้ว กูก็แฟนกูก็ยืมบ้านมันกูก็ขับรถไปเที่ยว
เออ
ปรากฏว่า มันเป็นอำเภอซึ่ง ไม่มีตลาดสด
โอ้เหรอ
นั่นแสดงว่าไม่เจริญมากๆถูกไหม
อืม
เพราะอำเภอที่ไม่มีตลาดสดเนี่ยแสดงว่าแม่งเศรษฐกิจแม่งเป็น ชนบทจริงๆเลย
อืม
แล้วกูไปครั้งแรกเนี่ยนะ เนื่องจากรู้อยู่ก่อนใช่ไหมไอ้เหี้ยก็ต้องเตรียมอาหารไปอะไรไปนะ
อืม อืม
นะ พอไปครั้งที่สอง ไปครั้งแรกเนี่ยบ้านมันยังสร้างไม่เสร็จก็ไปเช่าไอ้ ไอ้บ้านเช่าอยู่ไอ้ห้องพักอะอะไรเงี้ยของชาวบ้านนะครับ
อืม ก็ไปอยู่หลายวัน
ก็ไปอยู่นอนสองคืนอะไรเงี้ย
อ่า
พอไปครั้งหลังบ้านเสร็จแล้วก็อ่าทีนี้ไปนอนบ้านไป
อืม
ปรากฏว่าไปครั้งหลัง แม่งมีร้านเซเว่นที่ตลาดร้านเบ้อเร่อเลย
โอ้
โอ้โหกูนึกเลยไอ้เหี้ยไอ้ ไอ้ชายมันบอกแล้วบอกว่าโอ้ยน้าไม่ต้องซื้ออะไรไปเยอะแยะแล้วมันมีร้านเซเว่น ปรากฏว่าร้านความที่มันเป็น มันเป็นชนบทใช่ไหมเพราะฉะนั้นที่ทางมันก็ไม่แพง
อืม
ร้านเซเว่นแม่งก็เปิดใหญ่เบ้อเร่อสามสามสี่คูสามคูหาลุกเลยนะ
อืม
ของกินอะไรเนี่ยเพียบเลยตู้ช่วงตู้แช่กูไม่ต้องขนหาอะไรไปเลยทีนี้
อืม
กูฝากชีวิตไว้กับเซเว่นนึกออกปะเออ
เออ
เช้าขึ้นมาก็โอเคต้มน้ำร้อน ชงกาแฟ
อืม
กับกาแฟที่บ้านมีอยู่แล้ว แล้วก็เอาไอ้ของที่ไปซื้อจากเซเว่นเย็นวานเนี่ยมาเข้าไมโครเวฟ ปุ๊บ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 กินไปแล้วก็ขับรถไปเที่ยว
อืม สบายเลย นี่กี่ปีแล้วเนี่ย
แล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วกูก็ ไปศึกษาข้อมูลกูก็เลยรู้ว่าไอ้อำเภอเนี่ยนะ
อืม
ที่ทั้งหมดเนี่ยมันเป็น ที่ของของหลวงคือที่ป่า กู